สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูพิษณีสั่งเชื้อจิตอีกครั้งค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่อง การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ฉันคือจำนวนใดถ้ามีเลขโดดสองอยู่ในหลักร้อยและเลขโดดหนึ่งอยู่ในหลักสิบส่วนเลขโดดในหลักหน่วยก็คือผลรวมของเลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบรวมกัน เฉลยค่ะ ฉันคือจำนวนสองร้อยสิบสามนั่นเองค่ะเพราะว่าเลขโดดในหลักหน่วยคือผลรวมของเลขโดดในหลักร้อยและหลักสิบก็คือสองซึ่งเป็นเลขในจำนวนของหลักร้อยนะคะและหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนเลขในหลักสิบบวกกันค่ะได้เท่ากับสามฉะนั้นจำนวนนี้ก็คือจำนวนสองร้อยสิบสามนั่นเองค่ะต่อไปนะคะการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะเป็นการนำค่าของเลขโดดแต่ละหลักมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกถ้าเลขโดดใดเป็นศูนย์ไม่จำเป็นจะต้องนำมาเขียนในรูปของการบวกนะคะดูตัวอย่างเลยค่ะเรามีดินสออยู่นะคะหลักหน่วยเป็นจำนวนสองหลักสิบเป็นจำนวนห้าส่วนหลักร้อยเป็นจำนวนหกอ้าวมาดูเลยค่ะจำนวนหกร้อยห้าสิบสองนะคะจำนวนนี้ก็คือจำนวนหกร้อยห้าสิบสองก็คือหกร้อยกับห้าสิบกับสองหน่วยนั่นเองนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของกระจายนะคะตัวเลขจำนวนหกร้อยห้าสิบสองก็จะเขียนได้ว่าหกร้อยบวกห้าสิบบวกสองนั่นเองค่ะเห็นไหมคะหกร้อยบวกห้าสิบบวกสองนั่นคือการเขียนแสดงจำนวนในรูปของการกระจายค่ะเพราะว่าหกมีค่าเป็นหกร้อยอยู่ในหลักร้อยนะคะส่วนห้าอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเป็นห้าสิบและสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นสองนั่นเองค่ะต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปนักเรียนเห็นไหมคะหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่งเพราะมีดินสออยู่หนึ่งแท่งนะคะหลักสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่คะดูเลยค่ะมีค่าเป็นเก้าสิบเพราะว่ามีดินสออยู่เก้าสิบแท่งนะคะ และหลักร้อยนะคะ มีดินสออยู่เท่าไหร่คะ ดูค่ะ แทนจำนวนร้อย มีอยู่สี่ร้อยนั่นเองค่ะ จำนวนนี้ก็คือจำนวนสี่ร้อย เก้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ หรือเรียกว่า สี่ร้อยกับเก้าสิบบวกอีกหนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะ อ้าวมาเขียนค่ะ เขียนในรูปของการกระจายอ่ะทำไปพร้อมๆกันดูไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนสี่เก้าหนึ่งหรือสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเขียนในรูปกระจายเป็นสี่ร้อยบวกเก้าสิบบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ ดูต่อเลยนะคะลูก ดูต่อเลยค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายจำนวนต่อไปเอาดูค่ะ ดินสอมีกี่แท่งคะ อยู่ในหลักหน่วยมีกี่แท่งคะ มีห้าแท่ง ส่วนหลักสิบเป็นไง มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เป็นจำนวนศูนย์ และมาดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยมีดินสอกี่แท่งคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดร้อยนั่นเอง อ่า เป็นจำนวนเท่าไหร่เอ่ย ก็คือจำนวนเจ็ดร้อยห้านะคะ เจ็ดร้อยห้าก็คือเจ็ดร้อยกับห้าหน่วยนั่นเอง เพราะว่าหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ไม่มีจำนวน อ้าวมาดูการเขียนกระจายค่ะ กระจายยังไง เจ็ดศูนย์ห้ากระจายยังไง หรือเจ็ดร้อยห้ากระจายยังไง ก็เขียน เจ็ดร้อยนะคะ บวกห้านั่นเอง เพราะว่าเจ็ดร้อยคือหลักร้อย ห้าคือหลักหน่วย ส่วนสิบไม่มี ตัวเลขหรือจำนวนก็เป็นไงคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ เราก็เขียนเป็นเจ็ดร้อยบวกกับห้านั่นเอง ก็คือจำนวนของเจ็ด ร้อยห้านะคะ อ้าว ดูต่อเลยค่ะ ดูต่อเลยค่ะ เป็นไงคะจำนวนนี้หลักหลักหน่วยมีค่าไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นศูนย์อยู่ไม่มีดินสอเลย มาดูที่หลักสิบค่ะ มีกี่แท่งคะ นับเลยค่ะหนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ก็มีจำนวนดินสอห้าสิบแท่งอยู่ในหลักสิบ ส่วนหลักร้อยนับเลยค่ะ มีกี่ร้อยคะลูก มีกี่ร้อยคะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย จากนั้นจำนวนนี้ก็คือจำนวนสามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยกับห้าสิบนั่นเอง อ้าว มาดูเลยค่ะ เขียนในรูปของการกระจาย ได้เท่าไหร่คะ สามร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นจำนวนสามร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือสามร้อยบวกกับจำนวนห้าสิบของดินสอที่อยู่ในหลักสิบนั่นเองค่ะ ส่วนหลักหน่วยมีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าไม่มีดินสอค่ะ ฉะนั้นเราก็จะเขียนการกระจายของจำนวนสามร้อยห้าสิบเท่ากับสามร้อยบวกห้าสิบนั่นเองนะคะ สามร้อยอยู่ในหลักร้อยนะคะ ห้าสิบอยู่ในหลักสิบนั่นเองรวมกันเป็นส ร้อยห้าสิบค่ะ มาสรุปกันนะคะ นักเรียนมาสรุปกันนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจาย ก็คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในรูปของการกระจายเป็นการนำค่าของเลขโดดค่ะ ในแต่ละหลักมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกกันนั่นเองนะคะ เข้าใจไหมคะลูกเรื่องนี้ง่ายมากเลย แค่เอาจำนวนของตัวเลขแต่ละหลักมาเขียนกระจายนะคะ แล้วก็บวกกันนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูใบงานนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ใบงานที่ห้าของวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะคำชี้แจงนะคะ มันมีอยู่สองตอนนะลูกนะ ดูตอนที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปของการกระจาย อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะจำนวนของเราคือแปด ร้อยสองหรือแปดศูนย์สองนั่นเองนะคะแปดร้อยอยู่ในหลักร้อยนะคะ เราก็เขียนว่าแปดร้อยนะคะ บวกอะไรคะ บวกอะไรคะ หลักสิบมีค่าเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ บวกสองนั่นเอง เพราะว่าสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เราก็เขียนว่าแปดร้อย อะไรคะ บวกสองก็จะเป็นแปดร้อยสองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะดูตอนที่สองนะคะ ระบายสีจำนวนที่เท่ากับจำนวนที่อยู่ในรูปของการกระจายต่อไปนี้ นักเรียนก็ดูนะคะว่าคุณครูกำหนดตัวเลขมาให้ในฝั่ง ซ้ายมือคือจำนวนอะไรนำมาบวกกันแล้วเขียนเป็นตัวเลขในรูปของจำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยมจำนวนไหนถูกต้องนักเรียนก็เลือกระบายสีให้ตรงค่ะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะแปดร้อยบวกสี่สิบบวกห้าข้อหนึ่ง แปดร้อยบวกสี่สิบบวกห้าเราก็มามองหาเลยค่ะในสี่เหลี่ยมฝั่งขวามือนะคะ อันไหนคือจำนวนของแปดร้อยสี่สิบบวกห้าซึ่งก็คือตัวเลขอะไรคะตัวเลขแปดร้อยสี่สิบห้านั่นเองเราก็เลือกเลยค่ะระบายสีจำนวนแปดร้อยสี่สิบห้าให้มันตรงกับตัวเลขที่กำหนดให้ในการกระจายฝั่งซ้ายมือนะคะ คุณครูว่านะคะเรื่องนี้ง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ ทำได้นะคะ นักเรียนคุณครูเก่งทุกคนอยู่แล้วนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ